ยังไม่ได้ถือกันโอ้ สองนี่ อ้าว ฮัลโหล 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 ฮัลโหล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  ฮัลโหล
Ngaq-euq nuima hawsher, nawq nae lavcawv taq-eu, teumirnae tiqghaq maqgaq nya. Gaqma dmrma-aer hawni, nawq taef nae mawrlar nya.
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI <laughs> เมื่อนี้คือลิงหน่อยกับลิงใหญ่มาขึ้นตรงไม้ <laughs> นี่เอ้ยบลอด <laughs> มื้อนี้คือเราตั้งใจมาขนฟืนเนาะอ่าเอาไปไว้อยู่สวนอยู่อยู่บนบ้านสวนนะแล้วก็เวลาดังไฟเขาจึงง่ายนะ แล้วมื้อนี้คือสิพาทุกคนมาชมอ่าความสนิทของ บักสวนกับบักรอดกัน <laughs> นี่เมื่อกี้เขาขนฟืน ปล่อยบักเลยหลาย แล้วตอนนี้คือเมื่อยเราก็มาพักผ่อนอยู่กกไม้อันนี้คือกกม่วงเด้อนี่ บอนที่เขาเก็บมังนาวนี่แหละนี่มังนาวก็อยู่นี่มอมอนี่ นี่ <laughs> ไอ้ส่วนเฮามันอยากกัด <laughs> ที่จริงมันบ่กัดดอกไอ้ส่วนนะ แต่ว่ามันหาวมักหาวมักหยอกลิ้นนำ บักรอดนะนะ แล้ว เอา ยังไม่ได้ถือกันโอ้ สองตัวนี่ บุญรอด เฮ้ย ฮัลโหล
Hello, hello, hello.
ลงมา ลงมาลงมา ลงมา โอ้ย นี่ อ้าว ไปแล้ว พูน โอ้ยนวดหู บักส่วน ไปใส่ไปละไปใส่ อันนี้ <laughs> มันอยากกัดบุญรอดบ่ถือกันเถื่อบ่ว่าปานใดสิได้ถือกันนี่ เฮาจนเมื่อยละ <laughs> โอ้ย มา บุญรอด <laughs>
哎呀，俺没我来那不。
ไอ้ส่วนเมื่อยแล้ว <laughs> เฮาจนเมื่อยแล้ว เฮ้ย โอ้ยจ้องแต่บ่บ่รอดอยู่หั่น นี่นี่นี่มันมาแล้ว นี่มา
哎呦！ไปเลย
เอานั่งสบายสุด <laughs> เฮ้ย เฮ้ย บ่ส่วนมันขึ้นกกไม้บ่ได้ <laughs> สมนา <laughs> ไอ้ เบิ่งแม่ ความดื้อของเขาสองคนน่ะ ดื้อพอๆกันเลย บ่ส่วนก็บ่ฟังความ <laughs> บ่รถก็บ่ฟังจักหน่อย ฮัลโหลบ่ส่วนโหดแท้ว่า โอ้ บ่สั่งขึ้นก็ได้ <laughs> มาไอ้รอด รอด โอ้ยโอ้ ฮัลโหล ฮัลโหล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  ฮัลโหล ไอ้ บ่ส่วนมันเห่าซื่อๆเลยมันก็บ่ได้กัดแต่ว่าบ่รอดหั้นนะ ยอกแท้มันก็กัดแท้เลยหั่น
อืม
โอ้ยเศร้าซะเศร้าซะ
มันจะนี่ก็มันจะนี่
ไอ้ส่วน บ่ต้องเห่าอะไร
อามีเสมันตัดลิ้นเลย
โอ้ บ่แม่นบ้านนี่ก็ ลักมาอยู่แล้ว <laughs> ไอ้ส่วนอืมอืม <laughs> เบิ่งนี่เอา <laughs> เฮ้ย
อ่ะมีหมอแล้วกันนี่เลยเยอะ
เว้ย มันรอดมันซีลงมาแล้วเด้อ พูด อันนี้ก็เบิ้งแต่ว่ารอด พอแล้วพอแล้วบ่ต้องเฮาอะไร <laughs> เอาไปส่วน <laughs> เอาน้ำลายไหลซะแหละ <laughs> เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs> ฮัลโหลคือมวยสู้กันนี่
มีลูกค้ามีลูกค้า
เมื่อลิงมันมันมาใกล้แล้วอยากยอก น้ำมันบักส่วน ลิง รอด มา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  มานี่มานี่
โอ้就也不得不愿意啊，就当你样子个啊，米胡啊，原来个个
เฮ้ยมันลงมาแล้ว
มามามา
<laughs>
อ่ะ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  มาเอาหมดมา มา มาไว้
อ้าว เศร้าเด้อ โอ้ย เมื่อยแล้วก็เศร้าแล้วก็เฮาต่อ
ไอ้
อ้า
ไอ
เฮ้ย
้
<laughs> เออ เออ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  เอาเอาเฮ้ยเออ <laughs> เขายกกันซื่อๆเด้อนี่คือเขาบ่บ่ได้กัดแท้
อืมเศร้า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 สวย
ส่วน โอ้ยส่วนนี้คนล้นหลายหลายกำลังปรุงมาอีกแล้ว ล้นล้นแล้วก็ปรุงล้นแล้วก็ปน ปรุงไหมวอ
还把我搞错起来的，记住的叫。
ยังไม่ได้ปรุงหมดไหวส่วน ส่วนมานี่มา มานี่มานี่ดูมานี่ เฮ้มานี่มานี่ เออ มานี่มา อืม มานี่ อันนี้ก็ยังใหม่แล้ว ว้าย
อ่ะมีหมูเนี่ยคืออะไรนั่นเลย
เว้ย ไอ้ส่วนมานี่ เศร้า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  ไม่รอดมามามา มา โอ้ย <laughs> มันอยากขึ้นตกไม้เอาเดี๋ยวหัน
มานี่ มาพี่
<laughs> ไอ้รอด
ไอ้ส่วน
เฮ้ย
เดี๋ยวให้น้องได้ไป
บอกส่วนมาอยากขึ้นกกไม้
เฮ้ยเฮ้ยไม่ยังไม่ยังอันนี้ไม่ยัง
แต่ว่าขึ้นบ่ได้มึงแม่สงสารเด้เฮ้ยไอ้ส่วน
ไอ้ส่วน
ไอ้ส่วน
ไอ้ส่วนไม่ยังนี่ไม่ยัง
<laughs> เอา ถือกันละ <laughs> เอาไม่เห็นยัง
ดีดีนะไม่ต้องกัดน้องเลย ไม่ต้องกัดเลยไอ้ส่วน ไอ้ส่วนไปทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>